เอาละครับกลับมาพบกับทิดอ๊อดเบรกเช่นเคยวันนี้อยู่กับรถ Isuzu วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นกับการทำเบรกใหญ่ หก pot กับชุดเบรกที่เรียกว่าชุดเบรก Brembo Cayenne สิบแปด แซด ซึ่งคุณลูกค้าหลายท่านที่ใช้ Isuzu D-Max ไม่ว่าจะเป็น สามจุดศูนย์ สองจุดสอง หนึ่งจุดเก้า ถามกันเข้ามาเยอะว่าปั๊บแค่เบรกหน้าจะเป็นอะไรไหมหลังยังดำเหมือนเดิมข้างหน้าจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่ารถจะยุบหน้าจะปักหรือไม่วันนี้เรามีคำตอบให้ครับกับรถสองคัน Isuzu D-Max เนี่ยแหละครับคันหนึ่งเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ครับกับการทำชุดเบรก Brembo Cayenne สิบแปด แซด คู่หน้าครับและก็คันนี้ Isuzu D-Max ตัว สามจุดศูนย์ ครับทำในชุดเดียวกันครับแต่เป็นชุดหน้าและหลังเลยเปลี่ยนระบบเบรกหลังจากดำเป็นดิสกับชุดเบรกสี่ pot ด้านหลังหน้าหก pot เดี๋ยวไปดูกันว่า character การเบรกจะแตกต่างกันไหมเดี๋ยวหวดให้ดูเลยครับมาครับมาดูกันกับรถ Isuzu ตัว สามจุดศูนย์ ที่ทำ Brembo Cayenne ชุดคู่หน้าและหลังซึ่งก่อนหน้านี้วันก่อนเรา test ไปแล้วกับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวซิ่งเลยตัวนั้นซิ่งปาร์ตเลยแต่ว่าทำแค่คู่หน้าหลังยังเป็นดำเดี๋ยวเรามาสรุปผลให้ฟังและเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูหลังจาก test คันนี้เสร็จว่าคันนั้นเป็นยังไงขับแบบธรรมดาเลยนะไม่ซิ่งไม่เอียดไม่อาร์ต เป็นไงเอาเรื่องนะตามสไตล์เห็นกันจะๆเลยในรถว่ารถเป็นเป็นการเบรกที่ค่อยๆ slow จอดลงไปไม่ได้หัวปากหัวตามเอาตายซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพอีกคันนึงครับกับตัว หนึ่งจุดเก้า ในระบบหน้าดิสหลังดำและข้างหน้าเป็นหก pot ใหญ่ดูซิจะต่างจากนี้ไหมในรถเห็นอาการเลยไม่ต้องดูนอกรถในรถรู้ผลเลยเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เดี๋ยวพาไปดู Isuzu ตัวซิ่ง D-Max เขาว่าแรงจัดเลยติ๊กเกอร์อู่เต็มหลังรถเดี๋ยวค่อยดูเต็มหลังรถติ๊กเกอร์ที่มีอยู่อ่ะเจอเบรกทิดอ๊อดเอาอยู่ดังเอียดนี่ขนาดมีแค่คู่หน้านะมาสับสับสามเกียร์เอายังเอาแล้วก็ไม่บอก เบรกเอาไม่อยู่อ่ะสงสัยต้องมีคู่หลังว่ะดูจากทรงแล้วเดี๋ยวแปดซัดคู่หน้าต้องตามหาคู่หลังว่ะพี่เจ้าของรถเอาเอาคู่หลังมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เห็นแล้วใช่ไหมล่ะกับคู่หน้าตะกี้ สิบแปด แซด หลังดำรถไล่รถไล่รถไล่ตูดนี่ไล่ออกคางเลยนี่โอ้โหข้างหน้าจะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้ปักแบบปึกลงไปนะมันเบรกนุ่มนะหน้ารู้สึกว่าทำงานแบบ smooth ดี แต่หลังนะสิหลังพอเราเบรกแรงๆหลังมันทำงานร่วมด้วยอยู่แล้วคราวนี้พอหลังมันทำงานจับแบบจับอยู่แล้วอ่ะมันก็มีอาการกวาดออกข้างเนี่ยแหละครับลักษณะเบรกแรงๆของระบบดัมเวลามันใช้งานหนักๆมันจะกวาดซ้ายกวาดขวายิ่งพื้นถนนที่มีทรายแบบนี้มาง่ายเลยครับก็เป็นว่าแล้วแต่คุณลูกค้าละกันครับว่าจะเลือกอัพแค่ข้างหน้าหรือหน้าหลังหรือจะมาหน้าก่อนแล้วค่อยเติมหลังซึ่งเอาจริงๆแล้วทำแล้วอยากทำให้ดีล่ะครับแต่ว่าเราเข้าใจช่วงเศรษฐกิจแบบนี้บางทีอยากได้แค่ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาเติมข้างหลังเราก็จัดให้ได้แต่ถ้าใครมีงบมีกำลังทำไปแล้วเอาให้จบดีกว่าครับเพราะเรื่องเบรกมันคือเรื่องของความปลอดภัยไงอยากสอบถามราคาทักเข้ามาในเพจที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ได้ครับทักมาเลยแอดมินพร้อมตอบพร้อมให้ราคาและรายละเอียดครับใครอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาครับกับทิดอ๊อดเบรกเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดครับ